วันนี้ครับจัดชุดโปรโมชั่นตอบโจทย์ผู้ใช้รถ Denza D9 ครับ 13 รายการจากราคา 340,000 เหลือเพียง 268,000 บาทเท่านั้น อันแรกครับมาดูครับชุดแต่ง Black Edition ครับทำให้รถเนี่ยเลิศหรูอลังการมากขึ้นครับ โดยเฉพาะผมจะบอกเลยว่าถ้าเป็นรถสีขาวหรือสีเทาเนี่ยใส่ชุดนี้ยิ่งสวยครับ ต่อมาครับ ไฟ LED Daytime Running Light ครับเพื่อให้รถเนี่ยดูแล้วมีความแบบเฉียบคมมากขึ้น LED ฝากระโปรงหน้าครับ ตอบโจทย์ครับเวลาขับรถตอนคืนเนี่ยจะทำให้รถคันนี้ดูแล้วเนี่ยครับมีความเด่นชัดมากขึ้นอีก ไฟส่องพื้นท้ายครับพร้อมโลโก้ Denza เปลี่ยนรูปแบบได้ครับไม่ว่าจะเป็นแบบส่องพื้นหรือแบบสว่างทั้งรถนะครับแล้วชุดเครื่องเสียงระดับคว้าแชมป์ครับของ Mercury ลำโพงแยกชิ้นหน้าหลัง พร้อม sub box 8 นิ้ว DSP ของ Mercury คุณภาพเสียงเนี่ยสุดยอดเลยครับ scuff plate อลูมิเนียม ไฟโลโก้ Denza ครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็แข็งแรงนะครับเหยียบได้แบบว่าไม่เป็นรอยเลย พื้นลายหินอ่อนครับของ Denza ครับทำให้เพิ่มความเลิศหรูให้กับรถนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับไม่เก็บฝุ่นด้วย มีโลโก้ไฟ LED วิ่ง สวยงามเลยครับตอนคืนรางสไลด์ไฟฟ้าแถว 3 ครับเพื่อเพิ่มระยะการถอยให้มากขึ้นครับเราสามารถกด control จากตรงนี้ได้เลยสะดวกมากเลย นี่คือจอเพดาน 15 นิ้วของ Denza D9 นะครับที่เป็นตรงรุ่นเลยแล้วความคมชัดเนี่ยชัดเจนมากเป็นระดับ Full HD สวิตช์มือจับประตูแบบเป็นลวดลายเพชรครับเพิ่มความสะดวกและเพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้ ไฟ LED ที่ D-Pillar ด้านหลังครับเพิ่มความสวยงามและเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่ กล้องบันทึกพร้อมกระจกมองหลังระดับ 4K ครับ เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็สามารถจะทำให้เรามองเห็นด้านหลังได้สะดวกมากขึ้นลำโพง center แบบ 4D ครับ เพิ่มมิติเสียงให้กับรถคันนี้ครับ แล้วเป็นระบบ auto ขึ้นลงแบบไฟฟ้ามีไฟ LED เพิ่มความหรูให้กับรถครับ และนี่ก็คือทั้งหมด 13 ฟังก์ชันนะครับที่รถ Denza D9 ทุกคันเนี่ยต้องมีครับ ใครที่สนใจนะครับ สอบถามได้ที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ